นี่ มันต้องเช็คกันอย่างนี้เลย ให้เช็คเต็มที่ครับ เป็นไงพี่ใต้ท้องเป็นไง เห็นไหม พ่นเรียบร้อยไหม
ต้น
แต่พ่นอยู่เนาะ
ใช่
พ่นโจตันไว้ ตันสนิม ใต้ท้องใต้ท้องเรียบร้อย ดูเบรกดูอะไรก็โอเคอยู่นะ
แต่ต้น ที่ หมอน
เก็บงานได้เนียนอยู่
ต้นแต่คัสซี ต้นแต่คัสซี
เหรอ
คัสซีน่าจะหนัก
อ๋อ เดี๋ยวผมดูก่อน
ต้อง
เดี๋ยวผมดูคัสซีก่อนนะ
ตัวอื่นไม่ พ่น ต้นแต่คัสซี
เหรอ คัสซีเราดูออกไหมล่ะ
แสดงว่า น่าจะหนักกัน
หนักหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ หนักหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวดูใหม่ดูให้ดี ดูให้ดี แต่ในรายงานบอกไม่มีชนนะครับ
เนี่ยเห็นปะ
ไม่มีชน
นะ ข้างใต้ไม่พ่นเลย คัสซีพ่นแต่ข้างนอกข้างในไม่พ่นด้วย
เราดูได้นี่
เนี่ยเห็นปะ พ่นข้างนอก ตัวอื่นไม่พ่นเลย
โอเค
ฮะ กลาง ทำไมไม่หมดไปเลยวะ
เป็นไง
ทำไมไม่พ่นไม่หมดไปเลย
ไม่รู้ใช่ไหม
จะได้ไม่กลมกลืนกันไปเสียหรือวะ
กลมกลืนกลมกลืน โอ้ยปวดหลังเลยอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ปิดแล้วยัง
เอาปิดไฟแล้วจะเอาอะไร
เอากุญแจละ
มีกุญแจครับผม เอากุญแจ เอากุญแจอยู่นี่ อ๋อเปิดนะเปิดดู สีดำ ที่นี่นี่ใต้นี่ใต้นี่ใต้นี่นี่ ครับดูใหม่อีกรอบให้มันแน่ใจ ตัวนี้เป็น LPG เป็นระบบหัวฉีดนะครับ เป็นเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีละเป็นระบบหัวฉีด ครับ ตอนนี้พี่เขากำลัง เช็ค หาตำหนิ ว่ามันมีตรงไหนบ้าง จะได้บอกลูกค้าได้ตัดสินใจถูกนะครับของเราไม่มีหมกเม็ดตรงไหน เราบอกกันหมด สแกนทุกอนู ครับผม ครับผม